ราคาทองตอนนี้เริ่มขึ้นแรงแล้วนะฮะวันนี้นะครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตลาดราคาทองคำเปิดตลาดในเวลา เก้านาฬิกาสามนาทีนะโดยที่วันนี้นะครับตอนเช้าเลยเนี่ยปรับขึ้นครั้งเดียวเลยนะบาทละสามร้อยห้าสิบ บาทนะทำให้ตอนนี้นะครับราคาทองคำแท่งนะฮะรับซื้ออยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะก็ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าราคาทองคำนะเริ่มขึ้นมาต่อเนื่องแล้วนะฮะตอนนี้เข้าสู่ระดับ ห้าหมื่นสองพัน แล้วนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าใครที่อยู่ฝ่ายเชียร์ราคาทองก็คงจะดีใจไปตามๆกันเลยนะฮะว่าโอ้โหช่วงนี้นี่ถือว่าขึ้นติดต่อกันมาเป็นชุดเลยนะก็อย่างที่เบิร์ตไถ่ทองเริ่มบอกไปก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าหลังจากที่ช่วงก่อนนะจะสังเกตเห็นว่าไอ้ราคาทองเนี่ย ไม่หลุดแนวรับแล้วนะแล้วก็เริ่มมีการแกว่งตัวออกข้างแต่เป็นการออกข้างแบบ ฉลับขึ้นทีละเล็กทีละน้อยติดต่อกันมาสักพักหนึ่งนะจากนั้นก็เลยจะเริ่มเห็นว่าวันเมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อวานก่อนเนี่ยนะฮะเริ่มทะลุ สามพันสี่ร้อย ขึ้นมาได้ฮะ สามพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนนะโอ้โหแล้วก็เป็นไปตามที่คาดแล้วว่าพอทะลุขึ้นมาได้เนี่ยเมื่อวานบอกแล้วว่ารอลุ้นนะว่ายืนได้ไหมถ้ายืนได้มีโอกาสไปต่อแล้ววันนี้ก็ไปต่อจริงๆฮะราคาทองคำต้องบอกว่าขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะบาทละสามร้อยห้าสิบเนี่ยมาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน แล้วแต่ว่าเป็นไงมาไงฮะราคาทองคำถึงขึ้นมาได้เดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ตไถ่ทองจะให้ค่อยเล่าให้ฟังนะฮะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะฮะที่ตลาดนิวยอร์กนะครับราคาทองคำช่วงต่ำสุดเนี่ยลงไปที่ สามสามแปดสาม นะแล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ สามสี่สามสาม ฮะ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่ามีบางช่วงเหมือนกันนะที่ว่าหลุด สามพันสี่ร้อย ลงไปนะแต่หลุดแล้วก็มีคนกวาดขึ้นมาฮะแล้วก็ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ย ปิดเหนือระดับ สามพันสี่ร้อย ได้ทำให้เมื่อต่อเนื่องมาที่ตลาดเอเชียเช้าวันนี้นะโดยที่ตอนนี้ เก้าโมงกว่าของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะยืนได้ฮะตอนนี้ราคาเรียลไทม์อยู่ที่ สามสี่สามหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนนะฮะก็ต้องบอกว่ายืนได้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะส่วนตัวค่าเงินบาทเนี่ยต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งขึ้นนะถ้าหากว่าค่าเงินบาทไม่แข็งขึ้นนี่นะโหจะบอกว่าราคาทองคำเนี่ยยิ่งไปหนักกว่านี้เลยนะโดยที่ตอนนี้ครับค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ฮะก็แข็งขึ้นอีกทีละเล็กทีละน้อยนะสาเหตุหนึ่งที่ทองคำขึ้นก็คือว่าเงินน่ะไหลออกจากตัวดอลลาร์นั่นเองนะมาสู่ตัวทองคำที่เรียกว่าเป็น safe haven ฮะก็ตอนนี้นะครับก็ เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยแหละว่าพอเงินเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงค่าเงินบาทแข็งขึ้นแทนที่ทองจะขึ้นได้มากกว่านี้ก็เลยขึ้นได้น้อยไปนิดนึงอะไรทำนองเนี่ยนะแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าก็ก็ก็แรงแล้วล่ะนะแต่หากว่าจำกันได้ไงช่วงก่อนเนี่ยที่ราคาทองคำไปที่ประมาณแบบเออเฉียด สามหมื่นห้าพัน ตอนนั้นน่ะราคาทองที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็ไม่ได้ต่างจากนี้มากนะก็คือ สามพันสี่ร้อย กว่านี่แหละนะแต่ตอนนั้นน่ะค่าเงินบาทอ่อนกว่านี้ฮะ ส่วนตอนนี้ฮะทำไมตัวค่าเงินบาทถึงแข็งแล้วทำไมเงินดอลลาร์ถึงอ่อนฮะก็มาจากตอนนี้เขาบอกว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีโอกาสฮะที่จะชะลอตัวลงสู่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเป็นการคาดการณ์จาก Goldman Sachs ฮะก็เลยทำให้เงินทุนเนี่ยไหลออกจากฝั่งดอลลาร์มาเข้ากับฝั่งทองคำนั่นเองนะรวมทั้งการเจรจาภาษีต่างๆด้วยที่เบิร์ตไถ่ทองก็ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นทางฝั่ง อี ยู ที่เหมือนจะตกลงกันไม่ได้ตอนนี้ที่ฝั่งอินเดียก็เหมือนตกลงกันไม่ได้ยัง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 ไม่มีการแถลงออกมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เห็นที่อยู่ ใกล้ตัวเราก็คือที่ฟิลิปปินส์เนี่ยสามารถที่จะตกลงได้แล้วนะแถมได้ดีลค่อนข้างดีด้วยนะอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะและอีกประเทศหนึ่งที่ตกลงได้ก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะก็คือได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเป็นดีลที่ดีมากเลยนะดีลก่อนหน้านี้ที่ดีที่สุดก็คือทางฝั่งของอังกฤษใช่ไหมที่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แล้วก็มีอันเนี้ยนะญี่ปุ่นเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าญี่ปุ่นก็ต้องไปลงทุนที่อเมริกามากมายมหาศาลอะไรทำนองนี้เลยนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเหมือนกับว่าทางทางทางฝั่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะเขาก็พูดในทำนองว่าเออท่านประธานเฟดเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะอยู่ต่อจนครบวาระเนี่ยก็อยู่ได้นะแต่ถ้าหากจะออกอ่ะเขาก็ไม่ห้ามอะไรทำนองเนี่ยนะอ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะเริ่มมีภาวะตึงเครียดเอ๊ะท่านประธานเฟดจะเอายังไงจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่ออะไรทำนองเนี่ยนะรวมๆแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียดหลายๆด้านนะเช่นภาษีการค้าเนี่ยว่าจะเอายังไงฮะใกล้จะถึง deadline แล้วเหลือแค่หนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมหลายประเทศยังตกลงไม่ได้ไทยก็ยังตกลงไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้แต่ละฝ่ายรอดูท่าทีว่าเออเขาจะตกลงกันได้แบบไหนซึ่งระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่ยังตกลงกันไม่ได้เงินก็ค่อยๆไหลมาเข้าทองคำมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะนี่ก็คือเป็นสาเหตุหลักๆที่ให้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยผลักดันตัวขึ้นมาได้นะทำให้ตอนนี้นะครับตัวแนวต้านของทองคำเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ นะส่วนแนวรับก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ฮะก็มาดูว่าจะยืนระดับ สามพันสี่ร้อย ได้ไหมหากว่ายืนได้เนี่ยแนวต้านถัดไปก็คือ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็จะใกล้ๆกับไฮเดิมของการที่เคยขึ้นชุดที่แล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้นะใครที่สนใจเรื่องราคาทองคำก็คงจะลุ้นกันตัวเกร็งเลยนะว่าโอ้โหจะขึ้นไปได้เอ่อมากขนาดไหนนะส่วนหากว่าเป็นทองคำแท่งนะแนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็แนวรับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นั่นเองนะฮะ ก็ต้องดูครับว่าจะยืนได้ไหมฮะที่ระดับ ห้าหมื่นสองพัน นะวันนี้เพิ่งจะกลับขึ้นมายืนระดับนี้เป็นครั้งแรกนะก็ถ้าว่าใครชอบที่ราคาทองคำขึ้นแบบนี้ไหนลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณวางกลยุทธ์ซื้อขายกันยังไงฮะเออหรือว่าเก็บทองมาช่วงต่ำๆก่อนก่อนหน้านี้หรือว่าติดดอยมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ขึ้นมาชุดนี้อาจจะรอขายอะไรเงี้ยเออแบ่งปันให้เพื่อนฟังหน่อยอะไรทำนองเนี้ยนะส่วนใครที่ชอบเรื่องทองคำนะฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกดกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะหรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจในวิดีโอใต้คลิปนี้ให้ก็ยังดีนะฮะส่วนใครมีตั๋วจำนำนะตอนนี้โหทองขึ้นมาแบบนี้เนี่ยตั๋วจำนำนะมีค่านะเบิร์ดไถ่ทองปลดล็อกเงินสดให้ตั๋วจำนำทุกใบนะรับซื้อตั๋วจำนำนะส่งส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทได้เลยประเมินราคาฟรีรับเงินส่วนต่างทันทีหน้าโรงรับจำนำเลยนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ